ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม ครับพี่น้อง วันนี้พามาอัปเดตหน้างานนะครับผมของเฮียล้านมันนะครับผม จำได้ว่าครับต่อจากคลิปก่อนๆแมคโครจก เอาดินขึ้นมาไว้นี่นะครับผม ก็ได้ไล่ขึ้นมาไปทั้งผุนเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการลงหางนะครับใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย กะ สามหมื่นรับจบให้ลงหางให้น้ำนะครับพี่น้อง เนื้อที่ก็ประมาณ สิบ สิบไร่บ่ครับสิบไร่สิบเอ็ดไร่เนี่ยครับผม อ่ะเวทม่วงของเฮามาแล้วครับผม โอ้ฝุ่นตลบอบอวน หนีกันพี่น้อง โอ้ ง่ายหลายครับ โอ้ ไงไงพี่น้องไง ดินทรายครับดินทราย ไถก็สิเข้าดีแน่นะครับผม พอผมไถลายยาวนะครับเพิ่นจะยกล่องลายสั้น นี่ครับข้องที่ไถก็จะประมาณนี้นะครับผม เฮ็ดดี ไม่กระต้อมลงมาพี่เบิดนะครับผม ส่วนเวทเขียวอยู่ฟังทั้งเทิงครับเก็บงานแล้วพี่น้องย่างฟังละสองสามข้องนะครับผม ไม่ต้อมมาพี่นะครับผม เบิ่งที่เลยพี่น้องโอ้ย ราคาสามหมื่นก็พอจ้างแล้วครับผม ปรับให้พร้อมใช้ให้พร้อมนะครับผม เหลือแต่สิปลูกให้ฮอนได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดดี อ้าวไปใส่เนาะว่าให้มาเก็บจังพี่ ฮ้อนครับฮ้อนโอ้อากาศฮ้อนหลายครับผม เดี๋ยวเพิ่นมาไทยทั้งพี่เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับผม ครับผม เวียดเขียวของเฮาครับโดยสร้างเรียบนะครับพี่น้อง เจ้าของรถจะจักไปตายทางไหนดอกพี่น้องเอ้ย เอามาเขามาปาถิ่มไว้ละกันนี้นะครับผม เริ่มสิเก็บงานแล้วนะครับผม ส่วนเวทม่วงครับโดยจานมอดนะครับผม บอลรถไถก็จักหนีไปหาเลาะทางไหนพี่น้องเอ้ย พวกบอกว่ามาเฮ็ดงานรถก็บ่อยากขับแล้วพี่น้อง เป็นกระวนกระวายจังใดบุผมก็บอกบ่ถูกคือกันครับ เป็นสีคร้านๆบ่อยากเฮ็ดงานนะพี่น้องเอ้ย เริ่มเก็บนะครับมันเศษ เพราะว่าไร่มันสิมากวางทางในนะครับผม ก็ถอยเก็บเอานะครับผม ถอยเก็บคนละฝั่งพี่น้องฝั่งไผฝั่งมันนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ของเฮียร้านมันเพิ่นเห็นว่ามีอีก สิบแปดไร่บ่ครับผม เฉพาะของเฮียร้านมันเพิ่นก็ หลายหม่องนะครับหม่องนี้ก็เป็นหม่องที่สามนะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ ดินทรายนะครับ โอ้ เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องง่ายหลายครับผม ประมาณนี้นะครับผม ถอยเก็บครับฟังไผฟังมันนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม จบอยู่ที่สองมือกว่านะครับสองมือน้อยๆนะครับผม กะอยู่ข้างกันเพิ่นก็สิมีต่ออีกนะครับก็สิพอดีได้ต่อกันเลยนะครับผม โอ้ยฮ้อนพี่น้องฮ้อน ขึ้นไปเทิงรถ มันว่าแม่นตีนสิโพงนะครับใส่เกิบผ้าใบก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย อุณหภูมิก็ว่ามันสี่สิบองศามื้อเนาะโอ้ตายตายตาย ความร้อนเวทเขียวก็ขึ้นดูๆนะครับบ่ฮู้ว่าจักเป็นนำหยังเด้พี่น้อง ขึ้นดูแรงครับผม สิบไร่ไถงานเดียวเลยพี่น้อง แล้วเพิ่นสิยกล่องทางนี้นะครับแต่ว่าผมไถทางยาวนะครับผม อ๋อมาอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาส่งงานนะครับผม เดี๋ยวงานต่อไปสิพาไปเฮ็ดหยังนะครับผม โอ้ พลังห้าหนึ่งนะครับนี่ ไงง่องพี่น้องไงง่องครับผม เอาใกล้กับว่าได้พี่น้องเลย น้ำอยากแข็งอยู่นะครับผมแต่ว่าพื้นนี่ซุ่มอยู่นะครับผม จะประมาณนี้แหละพี่น้อง แก้ว เข้าใกล้บ่ได้เลยครับผม ฮ้อนหลายครับพี่น้องเอ้ย นะมาอีกแล้วครับ โอ้ เลิกอยู่เลยพี่น้อง โอ้เฮ็ดดี แต่ว่าดินข้างล่างซุ่มดีนะครับแต่ว่าหนาเทิงมันอยากแข็งแน่นะครับผม ก็สิประมาณนี้ครับเนื้องานไถนะครับ กะจอดกันดีนะครับผม ฟังทั้งคุณเหยียบเฮี้ยงบ่ได้ครับเห็นเพิ่นว่าความร้อนขึ้นนะครับผม ไปละ ครับโดยสร้างเรียบเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม เจ้าของรถเพิ่นเซาขับแล้วพี่น้อง <laughs> มีแต่สร้างเรียบล่ะครับซุมื้อนี้ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งร่องนะครับพี่น้องมื้อนั้นผมมายกยามกลางคืนนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้องมื้อนั้น มายกยามกลางคืนนะครับผม มายกสามทุ่มครับเที่ยงคืนบ่แล้ว เดี๋ยวพาไปชมผลงานนะครับผม เฮ็ดดี แปลงติดกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เวทม่วงนะครับมายกไว้นี่ครับพี่น้อง ยกกลางคืนนำเด้อพี่น้องโอ้ความยาวสุดแสงหูแสงตาครับผม แต่ว่าคลิปนี้บ่ได้บ่ได้ถ่ายนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ผมยกยามกลางคืนนะครับผม ซื้ออยู่พี่น้อง ถึงเราแน่มื้อนั้นก็ได้ ได้การอยู่นะครับผม สุดแสงหูแสงตาพี่น้อง ปลูกแล้วล่ะครับจักสิเกิดบ่เกิดฝนบ่ตกมาใส่ แห้งหลายครับผม สิประมาณนี้นะครับผม มื้อแลงก็มียกร่องอยู่เจ็ดแปดไร่นะครับก็น่าจะไป ยกร่องนะครับผมยามกลางเว้นก็หาไถไร่หาปรับนานะครับผม ถ้ามันบ่หลายผมก็บ่ได้ออกเป็นมื้อนะครับ ก็ไปจอบเอาพี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้ โอเคพี่น้องโอ้ โห ตัวนี้เป็นทางเก่านะครับดินอยากแข็งแข็งแน่เลยพี่น้อง เก็บงานแล้วครับสร้างเรียบก็เริ่มเก็บหัวส่วนแล้วพี่น้องเอ้ย สร้างมอดกัด เกียนหิมนะครับ กำลังสิแล้วแล้วครับผม เอาพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็พามาส่งงานของเฮียล้านมันนะครับผม เหลืออีกแปลงหนึ่งครับเหลืออีกแปลงหนึ่ง เจอกันคลิปหน้าครับว่าสิพาไปเฮ็ดหยังคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ